โอเคครับผมรับชมกันต่อเลยนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้ก็ วาย เอส เค Orange Series เหมือนกันนะครับเลือกหุ้มหนังเป็นชมพูขาวนะฮะแผงหลังเป็น แปดแปด แปดแปด สี่สี่ สี่สี่ ฮะขับด้วย วาย เอส เค สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับสำรองไฟด้วยค่ะ เอ็กซ์ หนึ่ง ร้านไมโครฮะ ไอ พี แปดแปด โมนะฮะขับ สิบสอง นิ้วนี่ฮะ นี่ดูแม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ ฮะ หนึ่งคลืบเลยนะฮะแม่เหล็กสองก้อนโครงชุบฮะในตู้ฟาดนะครับสำหรับรถอันนี้เป็น Revo Cab นะฮะ โอเค นี่ฮะ สองร้อยยี่สิบจุดสี่ เป็น Power สี่ Channel Class D นะฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย พี เอ็ม เจ็ด แบบ วาย เอส เค ครับนี่ฮะแผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่นะครับ แปดแปด แปดแปด สี่สี่ สี่สี่ พร้อมลำโพงโมบายฮะขับด้วย วาย เอส เค Class D สี่ Channel ครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ สองชุดนู้น power สี่ ตัวนะครับนี่ power สาม ตัวแต่เลือกใช้เป็น Class D สี่ Channel ฮะตัวเล็กๆเอาอยู่เอาอยู่ฮะ ใครสนใจงานสวยๆแบบนี้นะครับจัดชุดทุกวัน นะครับ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ โอเคนะฮะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ